สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิป คลิปนี้เราจะมาพูดถึงแรงงานพม่าอีกแล้วนะคะ ก็คือ ไปดูข่าวมาเนาะที่หลอกนะคะ แท็กซี่อายุก็เยอะแล้วนะคะ ก็คือไปฆ่าทิ้งอะเนาะแล้วก็มีการโทรเข้ามาหาลูกสะใภ้นั่นแหละค่ะว่า จะขอเงิน 20,000แต่ไม่รู้ว่าแท็กซี่นั้นไปติดหนี้อะไรเขาหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเป็นการจี้ปล้นอันนี้ก็ เขาเรียกอะไรนะ แค่โทรมาจะเอาตังกับลูกสะใภ้นะคะ แต่ลูกสะใภ้ก็บอกว่า อย่าบอกให้ลูกชายรู้นะ ถ้าผู้เสียชีวิตน่ะที่เป็นคนขับแท็กซี่น่ะ พูดขึ้นมาในโทรศัพท์ ถ้าอันนั้นเป็นความจริงก็คงเป็นการติดหนี้ติดสินประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ เพราะว่าไอ้หนุ่มที่โทรมาน่ะพูดภาษาไทยก็ไม่ชัดนะคะ จนกระทั่งมาได้รับข่าวนั่นแหละค่ะว่าคนที่ขับรถแท็กซี่ก็คือเป็นพ่อของสามีเนี่ยโดนฆ่าทิ้งอะเนาะนะคะ ก็คือโดนหนุ่มพม่าฆ่าทิ้งนั่นแหละค่ะเนาะลวงไปฆ่าที่สมุทรปราการนั่นแหละค่ะ ก็จะเป็นในป่าเนาะนะคะ ในป่าตรงที่เขาเรียกอะไรอะ่ะ มีคนไปเจอนะคะเนาะ อันนี้ มายเลิฟเจ ก็ดูข่าวตั้งแต่เช้าแล้วก็เพิ่งได้มาเล่านะคะ อันนี้ก็จะมาย้อนถึงสิ่งที่เราลงคลิปไปคลิปสั้นๆสองคลิปนั่นแหละค่ะเนาะก็คือ มีเด็กวัยรุ่น พูดสำเนียงพม่าหรือสำเนียงเผ่า ที่อยู่ตามชายแดนของประเทศไทยเรานี่แหละค่ะเนาะแต่ในข่าวนั้นเขาบอกว่าเป็นเด็กพม่านะคะ เป็นเด็กพม่า มายเลิฟเจก็เอามาลงก็คือจากมุมมองเพื่อนบ้านนะคะ ก็ต้องขออนุญาตเนาะเพราะว่าเอามาลงจะได้ให้คนไทยเราได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมของเรานะคะ ก็คือมีการขับรถมอเตอร์ไซค์ของสายตรวจนะคะ เราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมโรงพักแห่งนั้นจึงอนุญาตให้เด็กขับรถสายตรวจของตัวเองได้ทั้งๆที่มันเป็นนะคะรถเกี่ยวกับงานราชการนะคะของประเทศไทยนะแต่ให้เด็กวัยรุ่นไปขับซ้อนกันออกไปนะคะ ขับเล่นกันนะทั้งๆที่ตรงนั้นน่ะนะคะ มันเป็นของเปิดไซเรนได้อะไอ้รถมอเตอร์ไซคันนั้นน่ะ มันก็คือต้องเป็นของหน่วยงานของเจ้าหน้าที่ในประเทศไทยอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน ซึ่งเจ้าของช่องก็บอกมาอยู่แล้วว่า มีคนส่งข้อมูลมาให้ว่า อันนี้เป็นเรื่องจริงเนี่ยลองเอาไปทำดูว่ามันสามารถทำได้ไหม ผิดกฎหมายไหม แล้วคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ ต้องรับผิดชอบมีความผิดด้วยไหม ที่อนุญาตให้เด็กวัยรุ่น ดูหน้าตาเนี่ยยังไม่ถึง20ด้วยซ้ำมั้งนะคะ ที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะ ก็คือยังเด็กและอ่อนอยู่เลยค่ะทุกคน แต่สามารถขับรถมอเตอร์ไซค์ได้น่ะ ดูสิคะ นี่เจ้าหน้าที่ละเลยขนาดนั้นได้เลยคะ ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในหน้าที่การงานของตัวเองเนี่ย ขับรถที่เป็นรถในตำแหน่งหน้าที่การงาน ออกไปข้างนอกได้เนี่ยนะคะ ไหนจะเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง ครูเหมือนกันนะคะ ที่เป็นนักสถานศึกษาของประเทศไทยเนี่ย กระทรวงศึกษาธิการต้องลงตรวจแล้วนะคะ หน่วยความมั่นคงก็ต้องลงตรวจได้แล้ว ร้องเพลงชาติไทยยังไม่ชัดเจนด้วยซ้ำไป แต่พอร้องเพลงชาติของพม่า ซึ่งเรียนหนังสือในประเทศไทย ใช้ภาษีของคนไทยด้วยในการเรียนหนังสือน่ะ ร้องเพลงพม่าทั้งโรงเรียนน่ะ มันเกิดขึ้นได้ไง ในประเทศไทยนะคะเนี่ยในแผ่นดินไทยด้วย ไม่ใช่แผ่นดินพม่าด้วยซ้ำไปนะคะ เข้ามาอาศัยในประเทศไทย มาเรียนหนังสือในประเทศไทย แต่กลับร้องเพลงชาติของพม่าได้ชัดเจนมากกว่า คือกล้อง คือเพลงชาติไทยนี่กบไปเลยคือ ร้องได้ผิดบ้างถูกบ้าง นะคะ แต่ให้ร้องเพลงชาติพม่าได้เต็มที่เนี่ย โรงเรียนต้องรับผิดชอบครูหรือผอ.หน่วยงานที่ อยู่ในโรงเรียนนั้นต้องรับผิดชอบทุกคนนั่นแหละค่ะ เพราะว่าคุณเป็นถึง ครูบาอาจารย์ แต่ทำไมอนุญาตให้พม่าเด็กๆพม่าร้องเพลงปลุกใจของชาติพม่าได้ในประเทศไทยในโรงเรียนของโรงเรียนไทยเรานะเห็นไหมคะทุกคนเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยเรา อย่า เขาเรียกอะไร มายเลิฟเจเจ ให้นึกไปถึงประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเราเนี่ยเสียกรุงศรี นะคะ โดนพม่ายึด เพราะอะไร นะคะเพราะอะไรเพราะมีคน ไทยที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะในแผ่นดินเกิดของตัวเองเนี่ย นะคะ คิดการไม่ดีนั่นแหละค่ะ มันจึงมีเหตุการณ์ ที่กรุงศรีต้องแตกเห็นไหมคะเนี่ยยังไงคะ อนุญาตให้พม่า ร้องเพลงชาติพม่าปลุกใจคนพม่า ในแผ่นดินไทย คุณครูทุกๆคนหรือผอ.โรงเรียนนั้นต้องรับผิดชอบได้แล้วนะคะหน่วยความมั่นคงต้องลงพื้นที่แล้วนั่นคือประเทศไทยของเรานะคะ ไม่งั้นจะมีคำพูดที่บอกว่า คนไทยเราต้องรู้รักสามัคคีกันนะคะ ต้องช่วยกันปกป้องเพลงชาติไทยเป็นเพลงชาติของคนไทย ถ้าคนไทยไม่ปกป้องเหมือนที่ อดีตนายก นะคะ ท่านเคยพูดไว้เนี่ยนายกลุงตู่ ถ้าเราไม่รักสามัคคีกัน เราจะร้องเพลงชาติ ให้ใครฟังเห็นไหมคะ เนี่ยมายเลิฟเจจำต้องพูดตรงนี้แหละค่ะ เลยก็เอาสิ่งนั้นละมานำเสนอให้ทุกคนที่เป็นคนไทยได้รู้ว่า แรงงานพม่าที่เข้ามาทำงานในประเทศไทย มีลูกมีหลานออกมาเยอะแยะหรือนะคะ คนที่เขาเรียกอะไร เข้ามาอพยพเข้ามาน่ะ กลับมาร้องเพลงชาติของเขาปลุกเร้าใจคนในประเทศของเขา ซึ่งอาศัยอยู่ในประเทศไทยเนี่ยมายเลิฟเจคิดว่ามันไม่ถูกต้อง มันไม่ควรด้วยซ้ำไปนะคะ ที่จะทำอย่างนั้นเนาะเพราะว่านี่คือแผ่นดินไทยของเรานะคะ ถ้าเราไม่ <laughs> แมลงวันมันมา <laughs> โอ้ย ไม่ได้ฉีดยา ไม่ได้ฉีดอะไรเลยนะคะ ทุกคนพอเปิดหน้าต่างมันก็บินเข้ามาเนาะ <laughs> ไปหาซื้อแล้วค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ลืมอีกนะคะ เออ นั่นแหละ My Love J ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังนี่แหละค่ะว่า มันไม่ควรจะมาร้องเพลงชาติของประเทศอื่นในประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะนี่คือแผ่นดินไทย ถ้าคนไทยเราไม่รู้จักรักและหวงแหน หรือว่าครูที่สอนโรงเรียนนั้นก็เป็นพม่าเหมือนกัน อันนี้เอะใจนะคะ ขนาด เห็นไหมคะที่ My Love J เอา คนที่เปิดเผยว่าผู้ใหญ่บ้านก็เป็นพม่า สวมสิทธิ์เป็นคนไทย เอาลูกเอาหลานเอาครอบครัวเอาญาติพี่น้องเอาเพื่อนเอาอะไรมาสวมบัตรเป็นคนไทย แล้วครูที่โรงเรียนนั้นเป็นคนไทยหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ หรือจะเป็นพม่าสวมสิทธิ์เลยอนุญาตให้พม่าร้องเพลงชาติพม่าได้ หน่วยความมั่นคงต้องลงให้ได้ต้องลงด่วนแล้วค่ะเนาะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะเพราะว่า My Love G นำเสนอข่าวนี้อยากให้คนไทยเราตื่นตัวนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสังคมไทยเรา เพราะปัจจุบันนี้ทุกคนรู้ไหมคะว่า ประเทศต่างๆ มีปัญหามากมายเหลือเกิน แต่ละประเทศหลั่งไหลเข้าเมืองไทยเราหลายคนด้วยหลายหลายชาติด้วย แล้วก็หวังเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่จะอยู่ในประเทศไทยเรานะเห็นไหมครับ แล้วลูกหลานของเราถ้าเราไม่ปกป้องอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร เรา นะคะ ต้องเหลือแผ่นดินของเราให้ลูกหลานเรานั่นแหละค่ะ ยิ่งรัฐบาลชุดนี้มา จะเอาที่ 99 ปีให้เขาเนี่ย จะเอาโน่นเอานี่ให้เขาเนี่ย คนไทยเราต้องตื่นตัวได้แล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ